ชุดแต่ง สองแสนกว่าบาทกับเจ้า Ranger สองจุดศูนย์ เทอร์โบ วันนี้สายออฟโรดนะฮะ สายกระบะไม่ควรพลาดนะฮะ เจ้า Hi-Lander สี่ประตูของ Ford Ranger หน้าอเมริกาปี สองพันสิบเก้า เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ เทอร์โบ มาพร้อมกับเกียร์ หก สปีด แรงม้าไม่ต้องพูดถึงเอาไปเลย หนึ่งร้อยแปดสิบ แรง ขยี้กันให้มันสุดเหวี่ยงกันไปเลย เดี๋ยวเรามาดูตัวรถกันก่อนนะฮะกระจังหน้าอเมริกานะฮะ ต้องบอกก่อนว่าคันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะฮะ เป็นรถบ้านนะฮะไฟหน้าโปรเจคเตอร์ลูกแก้วหล่อๆ ไฟหน้าเดิมๆจากศูนย์ฟอร์ด ไฟตัดหมอกก็มีมาให้ เปิดฝากระโปรงนะฮะ เต็มบานกันไปเลยนะ สกู๊ปหน้าอย่างเท่นะฮะ บ่งบอกถึงความแข็งแกร่งโคตรเท่เลยนะครับกับสกู๊ปหน้า เรามาต่อด้านข้างนะฮะ ซุ้มล้อนะฮะ อันนี้มาจากศูนย์โรงงานเดิมๆยังไงอย่างนั้นนะฮะ มัน match กันอยู่แล้วนะฮะ แต่ที่คุ้มค่าที่บังมัดอยากจะนำเสนอ ลูกค้าไม่ต้องไปแต่งเพิ่มแล้ว หลัก สองแสนกว่าบาท เพราะว่าอะไรวันนี้ทางร้านจัดแม็กโอเอซิสดำหน้าเงาแบบนี้หล่อๆขอบ ยี่สิบ เบิกให้ใหม่ ยาง all terrain นุ่มเงียบเบิกให้ใหม่ยกชุดกันไปเลยนะฮะวันนี้นะฮะปีกนกนะฮะ Profender ของมันต้องมาโช้คของ Profender มันต้องมีนะฮะโช้คหน้า Profender ปีกนก Profender แม็กโอเอซิสขอบ ยี่สิบ ยางหน้า all terrain เบิกให้ใหม่โคตรคุ้มเลยแค่ช่วงหน้านี่ก็ล่อไปเกือบแสนแล้ว เดี๋ยวเราไปดูช่วงหลัง มันต้องมีครบเซตมีอย่างหนึ่งอย่างใดไม่ได้คลิปนี้จัดให้เต็มกระจกมาพร้อมกับไฟเลี้ยว ด้านข้างไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักเลยรับประกันรถเลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ตัดต่อ ประตูไม่มีรอยถอด มาพร้อมกับตัว limited นะฮะ มันเพิ่มมาเยอะเหมือนกัน เดี๋ยวบังจะอธิบายไปทีละจุด มาพร้อมกับลายสติ๊กเกอร์หล่อๆของ Wildtrak ยังไงอย่างนั้น บันไดเดิมๆจากศูนย์โรงงานมาเลยนะฮะ ส่วนด้านหลังนะ ต้องบอกก่อนว่าหน้ามีหลังต้องมา Profender โช้คหลังปรับระดับจัดให้เรียบร้อยแล้ว ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะฮะ แล้วตัวถัง body ไม่เคยเกิดสนิมแหนบแต่งหล่อๆร้านนี้ดังจริงๆของยี่ห้อนี้ถือว่าคุ้มค่า เพราะแหนบเนี่ยเราจัดให้เรียบร้อยเลยลูกค้าแต่งมาให้เรียบร้อยหมดแล้ว ไม่ต้องไปเสียตังค์เพิ่มเซ็ตให้เรียบร้อยแล้ว พร้อมใช้งาน sport bar เปิดให้ใหม่นะฮะสายออฟโรดมันต้องมีไม่มีไม่ได้นะฮะต้องบอกก่อนนะฮะด้านท้ายนะฮะเดิมๆจากศูนย์ฟอร์ดยังไงอย่างนั้นมีกล้องหลังมาให้บันไดเดิมนะเจ้าศูนย์ฟอร์ดเซ็นเซอร์ท้ายอีกสี่จุดนะ limited นะฮะตรงรุ่นนะฮะตรงสเปคอยู่ยังไงอยู่อย่างนั้นโลโก้ฟอร์ดอยู่ยังไงอยู่อย่างนั้นตั้งแต่เริ่มเลยนะจ๊ะพี่จ๋าไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักแต่อย่างใด liner นะฮะแทบจะไม่มีการใช้งานเป็น liner มาจากฟอร์ดจากศูนย์โรงงานยังไงอย่างนั้นไม่มีรอยบรรทุกหนักท้ายเดิมสวยๆแบบนี้นะฮะแล้วที่สำคัญนะในการออกแบบของฟอร์ดเนี่ยต้องบอกก่อนว่าวันนี้ผู้หญิงเปิดปิดได้สบายเพราะว่าอะไรเขาใช้สลิงโคตรเบาเลยนะฮะจริงๆโคตรเบาเลยนะนี่นี่นิ้วเดียวอ่า ขึ้นลงนะฮะแป๊บเดียวถือว่าโอเคนะในการออกแบบมาในเรื่องของฝาท้ายเหนียวแน่นใช้งานง่าย
อ่า
เรามาตอนภายในนะฮะต้องบอกก่อนว่าขึ้นลงได้สบายนะสายลุยนะต้องบอกก่อนว่าโอเคมากนะฮะคอนโซลหน้าอย่างเนี้ยบนะฮะต้องบอกก่อนว่าไม่มีรอยแตกร้าวแอร์แบ็กไม่เคยผ่านการใช้งานนะฮะคอนโซลเกียร์ไม่มีรอยริ้วถลอกนะฮะมีระบบป้องกันลื่นไถลมีมาให้นะจ๊ะก็ถือว่าไม่มีรอยขีดข่วนเป็นแอร์ออโต้นะฮะพวงมาลัย multifunction นะฮะมาพร้อมกับสวิตช์ควบคุมกระจกทั้งสี่บานนะฮะระบบสั่งงานด้วยเสียงเดี๋ยวลองเล่นหน่อยเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยฟอร์ดเนี่ยเขาจะเป็น SYNC SYNC แรกๆอาจจะใช้ภาษาอังกฤษแต่ทุกวันนี้ SYNC ใหม่ล่าสุดจะพูดเป็นภาษาไทยสั่งงานง่ายๆเดี๋ยวเราลองดูกัน เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม
ตอนเปลี่ยนช่องเป็นเอฟเอ็มเก้าสิบสาม
อ่าในเรื่องของการสั่งงานด้วยเสียงก็ถือว่าใช้งานง่ายนะเป็นภาษาไทยนะฮะและคันนี้นะฮะจอนะฮะมาพร้อมกับกล้องถอยหลังสวยๆแบบนี้นะฮะชัดเจนชัดแจ๋วจากศูนย์ฟอร์ดยังไงอย่างนั้นส่วนตัวเบาะนะฮะเป็นเบาะโยกนะฮะต้องบอกก่อนว่าก็โอเคนะสายลุยนะมันก็ต้องแบบนี้นะฮะมาพร้อมกับเบาะหนังสปอร์ตสปอร์ตแบบนี้เลยนะฮะไม่ยับไม่ย่นไม่โยกนะฮะไม่ว่าจะเป็นเบาะหน้าหรือว่าจะเป็นเบาะหลังเบาะหลังยิ่งแทบจะไม่มีการใช้งานนะฮะฝ้าหลังคาตึงเป๊ะไม่มีขุยไม่มีขนไม่มีหย่อนยานนะฮะไม่ตดท้องช้างถือว่าเป็นรถมือเดียวคุณภาพเกรด A ผมให้ไปเลย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กับเจ้า Ford Ranger สองจุดศูนย์ ปี สองพันสิบเก้า คันนี้จัดให้หล่อๆในคลิปนี้เท่านั้นเดี๋ยวเรามา test กันก่อนนะฮะในเรื่องของลูกหมากนะฮะซ้ายสุดนะในเรื่องของการหักพวงมาลัยนะโอ้โหโคตรเงียบเลยต้องบอกก่อนว่านิ่มมากแล้วพวงมาลัยนะฮะลูกค้าดูเอานะนี่ นี่นะฮะมันเป็นข้อดีของ Ford เขานะนิ้วเดียวเนี่ยพวงมาลัยไฟฟ้านะฮะแต่เดี๋ยวลูกค้าสงสัยว่าเฮ้ย แล้วเวลาขับเร็วๆมันจะสั่นหรือเปล่า ต้องบอกก่อนนะฮะรถยุโรปพวกนี้นะฮะเขาออกแบบมาไม่ใช่ว่าจะง่ายๆอย่างเดียวนะแต่เวลาด้วยกับความเร็วเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันสามารถมีเซ็นเซอร์จับนะฮะให้พวงมาลัยแน่นขึ้นขึ้นนะฮะแน่นแข็งแรงนะฮะไม่ได้ว่า ความเร็วแล้วพวงมาลัยนี่เข้าซ้ายเลยขวาเลยไม่ใช่นะฮะรถยุโรปนะเขาคำนึงถึงระบบความปลอดภัยมากที่สุดนะเดี๋ยวเราไปลุยกัน โอ้โหนะฮะเกียร์นะฮะตอบสนองนะฮะ smooth ดีมากนะฮะหก speed นะฮะสานี่คือสนามเลยนะฮะต้องบอกก่อนว่าสายลุยไม่ควรพลาด นี่นะฮะสามารถลุยไม่ต้องไปห่วงรถเลยคันนี้เซ็ตมาให้แล้ว นะฮะ เกียร์สปงสปอร์ตมีหมดเลยจ้ะพี่จ๋าถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคากับเจ้า Ford Ranger ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างนะฮะของ Profender ทั้งหน้าหลังนะฮะปีกนกนะของ Profender ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะฮะยังไม่รวมแม็กของ Oasis เบิกให้ใหม่นะจ๊ะขอบ ยี่สิบ ยาง All Terrain ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะต้องบอกก่อนว่ายาง All Terrain เนี่ยมันออกแบบมาในเรื่องของตะกุยแต่เวลาวิ่งในพื้นถนนเรียบเนี่ยมันสร้างความเงียบ ให้กับตัวรถและที่สำคัญเนี่ยเจ้าตัว Limited คันนี้ต้องบอกกันว่าเป็นรุ่นพิเศษเนี่ยคือหนึ่งเลยนะ Limited ที่เขาให้เพิ่มมาจากตัวธรรมดาทั่วไปเนี่ยต้องบอกกันว่าภายในจะเงียบสังเกตไหมเงียบกิ๊บเงียบกิ๊บ นะฮะไม่มีเสียงข้างนอกรบกวนถึงข้างในนี่คือ Limited ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างที่เป็น Limited ภายในที่เป็น Limited นะฮะถ้าอย่างอื่นผมพูดหมดก็ขอประทานโทษด้วยนะฮะแต่คันนี้การันตีในคลิปนี้เลยบังมัดจัดให้ในคลิปนี้ผมบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาเอาไปผ่อนอย่างเดียวนะฮะกับราคาตัวรถเนี่ยถือว่าคุ้มแล้วชุดแต่ง ลูกค้าจะไปแต่งนู่นแต่งนี่อีกนิดหน่อยผมบอกว่าลงทุนน้อยแต่วันนี้ช่วงล่าง สองแสนเนี่ยหาที่ไหนไม่ได้แล้วนอกจากคันนี้การันตีในคลิปนี้อย่าเราไปดูห้องเครื่องกันว่ามันจะว้าวแค่ไหนสำหรับเจ้า Ford Ranger Highlander สี่ประตู สองจุดศูนย์ Limited ปี สองพันสิบเก้า คลิปนี้โคตรคุ้ม เรามาดูกันห้องเครื่องนะถือว่าแห้งๆกิ๊บกิ๊บน้ำมันเครื่องไม่มีเยิ้มนะฮะน้ำไม่ดันนะฮะเกียร์ไม่สะดุดนะฮะยังมีความเดิมๆจากศูนย์ฟอร์ดแบบนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวปั๊มของฟอร์ดนะฮะซ้ายขวาคันหน้านะฮะจิ๊บจิ๊บแบบนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ สี่ สูบแถวเรียงนะฮะตัวเทอร์โบเดี่ยวคันนี้เลยนะฮะคันนี้นะฮะเกียร์หก speed แรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบแรงม้าแค่นี้ก็แรงแล้วนะฮะวันนี้นะฮะคุ้มค่าคุ้มราคากับคลิปนี้จริงๆนะฮะใครที่สนใจจะจัดไฟแนนซ์ทางร้านมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่ส่งฟรีให้ถึงที่รถใหม่ แปดเก้าแสน แต่วันนี้ในคลิปนี้นะฮะเอาไปในราคาเพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ยังไม่พอเท่านั้นนะฮะประกันชั้นสองเรามีให้ค่าจัดค่าโอนลูกค้าไม่ต้องเสียขายแต่ราคาตัวรถอย่างเดียวนะฮะใครชื่นชอบคอมเมนต์มาวันนี้บังมัดนะฮะศูนย์ เก้า สาม สาม ศูนย์ หก สาม หก หกแต่วันนี้นะขอทิ้งท้ายไว้หน่อยนะขอเป็นกำลังใจนะด้วยกับตัวแทนของแตงโมคาร์นะฮะสองพันเก้าจำกัดนะฮะเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวใต้หาดใหญ่นะจังหวัดสงขลาวันนี้บังมัดกับเต็นท์แตงโมคาร์ขอเป็นกำลังใจเอาใจช่วยสักวันหนึ่งมันก็ต้องผ่านไปนะฮะ เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นนะคนไทยเราจะไม่ทิ้งกันวันนี้ขอฝากไว้ในคลิปนี้ด้วยนะครับบังมัดจัดให้